มนุษย์ต้องยอมรับว่าอยู่บนโลกนี้มีทั้งทุกข์และสุข จะมีทั้งเรื่องที่ดีและร้ายปะปนกันไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่สถานีวิทยุ Attar Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ วิทยุเพื่อการศึกษาของชาวนราธิวาส และสามารถรับชมถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube Attar Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที พบกับรายการเสายใยแห่งอุมมะห์ ดำเนินรายการโดยนายอามีรู สาและดิงนะครับ ซึ่งจะพบกับผมในทุกๆวันพฤหัสเวลา สี่โมงเย็นของทุกสัปดาห์ ในส่วนวันนี้จะพูดถึงการอดทนต่อการบททดสอบของอัลลอฮ์ก็คือการซอบาร์นั่นเอง การซอบาร์ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าการซอบาร์ก็คือการอดทน ซึ่งการซอบาร์เป็นหัวใจสำคัญของผู้ศรัทธาในอิสลาม ไม่ใช่แค่การทนเฉยๆ แต่มันคือพลังและเครื่องมือที่ช่วยให้เราอะผ่านชีวิตในแต่ละวันหรือว่าทุกบททดสอบของอัลลอฮ์ได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ซอบาร์ ซอบาร์นั้นคืออะไร ซอบาร์ในภาษาอาหรับนั่นก็คือการยับยั้งหรือการควบคุม โดยจะพูดง่ายๆก็คือการซอบาร์ก็คือการควบคุมจิตใจให้มั่นคงไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ แล้วก็รู้จักหักห้ามใจ โดยการซอบัรนั้นแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆ หนึ่ง ก็คืออดทนทำความดี สอง อดทนเลิกทำความชั่ว และ สาม อดทนต่อบททดสอบ โดยช่วงแรกนั้นจะพูดถึงอดทนต่อทำความดี และอดทนเลิกทำความชั่วกับอดทนต่อบททดสอบจะพูดในช่วงที่สองนะครับ หนึ่ง อดทนทำความดี อดทนในการอดการอดทนในการทำความดีก็คืออดทนในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้ก็คือวาญิบที่จะต้องทำ เช่น การละหมาด การปอซอ หรืออื่นๆ หรือว่าสิ่งเหล่านี้คือจำเป็นต้องทำจริงๆ แม้รู้สึกว่าขี้เกียจ เหนื่อย ล้า หรือว่าง่วงนอนว่าหิวอาหารในเดือนรอมฎอนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการตื่นละหมาดซุบฮีตอนเช้า การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน หรืออื่นๆที่เกี่ยวกับการอดทนในการทำความดี และสองก็คืออดทนเลิกทำความชั่ว อดทนที่จะควบคุมตัวเองให้ห่างจากสิ่งต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นจะเย้ายวนมากแค่ไหน รู้สึกอยากทำหรือว่าสิ่งนั้นน่าสนใจมากๆเลยก็ตาม เช่นอดทนต่อการนินทาผู้อื่น เหมือนเราอยากนินทาคนอื่นแต่ว่า ซอบาเถอะดีกว่าเพราะการนินทานินทาคนอื่นมันบาปใหญ่ด้วยนะประเด็น แล้วก็อีกอันนึงก็คือไม่พูดโกหกรู้สึกว่าการพูดโกหกนี่คือเหมือนบางคนการพูดโกหกคือใช้เป็นกิจวัตรประจำวันเลยคือพูดตลอดเวลาจะโกหกอะไรก็ไม่ได้นึกถึงอะไรเลยแต่รู้หรือไม่ว่าการอดทนนี้อาจจะได้บุญมากกว่ารู้สึกว่า เรื่องนั้นไม่อยากบอกใครก็ตามก็ ลองอดทนในตรงนี้เผื่ออาจจะอะไรจะดีขึ้น พักกันสักครู่แล้วมาพบกันอีกสักพักครับ
เอฟเอ็ม ร้อยสี่ ร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ สื่อรวมความรู้แบบไม่จำกัด
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ข้าพระเจ้า คณะผู้บริหารและทีมงาน สถานีวิทยุ Attar Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ ตำบลบางนาค อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส
Beragama, berilmu dan berdisiplin. จากวันนั้นถึงวันนี้ กับความทรงจำที่แสนนานสร้างความฝันให้ทุกคนนั้นมีความหมาย มุ่งมั่นสร้างสรรค์และพัฒนา เกียรติกำจรงามกระจายทั่วโลกา คืออัตตรกิยา อิสลามียา สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตรกิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม ยึดมั่นในศาสตร์เคร่งครัดต่อวินัย ใฝ่หาความรู้ Mari kita berdikari, membina generasi kemajuan, mengisi ruang keilmuan, mendidikan agama, menaburkan jasa, menemai budi. Enam puluh satu tahun usia warga kita, bersatu usaha, bersaling berbakti. Ayo kita bersama memikul amanah suci demi Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah. คืออัตตรกิยา อิสลามียาสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตรกิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม Ayo kita bersama memikul amanah suci demi Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah. At-Tarqiyah Islamiyah Muassasatun ta'limiyatun azimah. At-Tarqiyah Islamiyah, advancing towards a beautiful destination. คืออัตตรกิยา อิสลามียาสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่อัตตรกิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมายอัตตรกิยา อิสลามียาสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่อัตตรกิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงา ฝึกฝนตนให้เป็นคนดี น้อมน้อมสามัคคี เรียนดี งดงามด้วยจรรยา
เอฟ เอ็ม ร้อยสี่ ร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ สื่อรวมความรู้แบบไม่จำกัด
กลับเข้าสู่รายการเสายใยแห่งอุมมะห์ โดยในช่วงที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงซอบารความหมายประเภทสามประเภทแล้ว โดยประเภทสามประเภทเนี้ยเราได้พูดถึงไปแล้วสองประเภทก็คืออดทนทำความดี และอดทนเลิกทำความชั่ว แล้วก็เหลืออีกหนึ่งก็คืออดทนต่อบททดสอบ อดทนต่อบททดสอบก็คืออดทนเมื่อเจอกับความทุกข์ยาก ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย ความสูญเสีย หรือความล้มเหลวในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น อดทนเมื่อคนในครอบครัวเสียชีวิต อดทนเมื่อทำธุรกิจล้มเหลว และอดทนเมื่อรู้สึกว่า รู้สึกป่วยหรือว่าป่วยหนักๆ โดยในที่นี้จะยกตัวอย่าง การอดทนของนบีอายุบนะครับ นบีอายุบเป็นผู้รับใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า และเป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวยมาก ท่านมีทรัพย์สินมากมากมาย มีฝูงปศุสัตว์นับไม่ถ้วน และมีลูกหลานหลายคน ท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอ แต่แล้วบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ก็มา หนึ่ง การสูญเสียทรัพย์สินและบุตรหลาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบท่านอายุบโดยการริบทรัพย์สินทั้งหมดไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว ของท่าน ปศุสัตว์ของท่านมากมายตายเกือบทั้งหมด และที่สะเทือนใจกว่านั้นก็คือลูกๆของท่านได้เสียชีวิตลงพร้อมๆกัน นบีอายุบต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตชั่วข้ามคืน แต่ท่านก็ไม่คร่ำครวญหรือบ่นเพราะผู้เป็นเจ้าท่านกลับกล่าวว่าทุกสิ่งเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทุกสิ่งก็จะกลับไปหาพระองค์ สอง ท่านต้องเผชิญกับบททดสอบทางร่างกาย หลังจากนั้นไม่นานบททดสอบได้ก็ได้รุนรุนแรงขึ้น ท่านนบีอายุบเริ่มป่วยหนักด้วยโรคประหลาดที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอ และมีบาดแผลเวอะหวะจนกลิ่นเหม็นรบกวนคนรอบข้าง ผู้คนเริ่มตีออกห่างจากท่าน เนื่องจากรังเกียจอาการป่วยของท่าน ท่านต้องถูกเนรเทศออกจากเมืองไปอยู่กระท่อมเล็กๆกับภรรยาผู้ศรัทธาของท่าน ภรรยาของท่าน ผู้นี้คือผู้เดียวที่ยังคงยืนหยัดและดูแลท่านอย่างไม่ขาดสายและไม่ย่อท้อ แม้ว่าเธอจะต้องออกไปทำงานรับจ้างเพื่อหางานเพื่อหาอาหารประทังชีวิตก็ตาม สาม ความอดทนถึงขีดสุด นบีอายุบนั้นป่วยหนักเป็นเวลานานถึง สิบแปด ปี ตลอดช่วงเวลาอันยาวนานนี้ ท่านไม่เคยบ่นถึงความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ท่านใช้เวลาทั้งหมดไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเชื่อมั่นในลิขิตของพระองค์ แม้แต่เมื่อซาตานพยายามยุยงให้ท่านรู้สึกท้อแท้และบ่นถึงความเจ็บป่วย ท่านก็ยังยืนหยัดในการซอบาร์ สี่ คำวิงวอนขอเมตตา เมื่อความเจ็บป่วยนั้นเริ่มส่งผลกระทบต่อการทำอามัลอิบาดะห์ของท่าน ท่านจึงได้วิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยถ้อยคำที่สุภาพและเต็มไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านกล่าวว่า แท้จริงความทุกข์ได้ประสบแก่ข้าพระเจ้าข้าพระองค์ และพระองค์ท่านเป็นผู้ทรงเมตตาทั้งหลาย อัลกุรอาน สุเราะห์อัลอันบิยะห์ ท่านไม่ได้ขอให้โรคหายทันที แต่ท่านเพียงวิงวอนด้วยการแสดงถึงความอ่อนแอต่อความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และห้าความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับคำวิงวอนของบ่าวผู้ซอบาตและมีบัญชาให้ท่าน จงกระทืบเท้าของเจ้า นี่คือคำสารภาพและดื่มน้ำทั้งเย็นและสบาย เมื่อท่านนบีอายุบทุบเท้าลงบนพื้น น้ำใสบริสุทธิ์ก็พวยพุ่งขึ้นมา ท่านได้อาบน้ำและดื่ม จากนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรักษาโรคภัยของท่านให้หายเป็นปลิดทิ้ง และร่างกายของท่านกลับมาแข็งแรงและงดงามยิ่งกว่าเดิม ไม่เพียงเท่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังทรงประทานทรัพย์สินให้ท่านมากกว่าเดิมมากกว่าที่เคยมี และประทานบุตรหลานให้ท่าน อีกหลายคนเป็นการตอบแทนความอดทนของท่าน บทเรียนจากการซอบัตของนบีอายุบก็คือเรื่องราวของท่านนบีอายุบเป็นเครื่องมือยืนยันว่าการซอบัตที่แท้จริงก็คือความอดทนที่มาพร้อมกับไม่ตำหนิติเตียนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการเชื่อมั่นในความเมตตาของพระองค์อย่างไม่เสื่อมคลาย ไม่ว่าชีวิตจะเจอบททดสอบที่หนักหน่วงเพียงใด ความอดทนและความศรัทธาที่มั่นคงจะนำซึ่งความสำเร็จและความโปรดปรานจากพระผู้เป็นเจ้าในที่สุด หลังจากได้ฟัง การอดทนของนบีอายุบเราได้รู้ว่าการอดทนของนบีอายุบนั้นหนักกว่าใครหลายๆคนที่จะต้องเผชิญในปัจจุบัน หลังจากฟังเรื่องนี้ก็เริ่มซอบะดีกว่า จะอาจจะส่งผลดีกว่าในชีวิตเรา สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงไปแล้ว ต้องขอบคุณอาจารย์ไพศาลตอยิบผู้อำนวยการสถานีวิทยุ Attar Radio ที่เอื้อเฟื้อเวลาสถานที่และโอกาสดีๆให้เราได้พบเจอกัน ขอขอบคุณผู้ควบคุมเสียงที่อำนวยความสะดวกให้กับผมตลอดเวลาการดำเนินรายการ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังรายการด้วยดีนะครับ และพบกับและพบกันอีกครั้งหน้าและก็ อี พี สอง นะครับ ทุกเย็นวันพฤหัสบดีเวลา สี่โมงเย็นของทุกสัปดาห์ หากผิดพลาดประการใดขออภัยคุณผู้ฟังไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ และสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Live และ YouTube Live Attar Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ สำหรับ